เก็บตกเทรนด์ในปีนี้และเทรนด์ที่แบบเอ้ยในอนาคตหรือเปล่า
มันเป็นไวรัลมากเลยนะ
นี่เป็นภาษาไทยหรือเปล่ามากลองก่อนเผื่อมันพลาด
เหมือนเอาเสื้อน้องชายเสื้อพ่อมาใส่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ยังไม่ค่อยตอบโจทย์เรา
ทำไม่ดีก็ homeless ต้องแล้วแต่การ match ด้วย
ความสามารถในการ match ของตัวเอง
ใช่แล้วแต่การ match ด้วย
เป็นเสื้อที่แบบเฮ้ยต้องมีทุกบ้าน
ไม่ได้เพราะเทรนเพราะอะไร เพราะว่าไม่ได้สระผม
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับโมนาเมซองนะคะ คลิปนี้นะคะหน้าคุ้นๆหน้าเดิมๆนะคะ
หน้าเดิมๆนะคะ
เฟิร์นวรชยา กลับมาแล้วคลิปที่หลายคน request เข้ามาเนาะ EP ที่แล้ว EP 1 คือแบบเฮ้ย feedback ดีมาก ทุกคนแบบว่าชอบกันมากนะคะ เราก็เลยชวนเฟิร์นมาทำ EP 2 นะคะ วันนี้เก็บตกเทรนด์ในปีนี้และเทรนด์ที่แบบเอ้ยในอนาคตหรือเปล่า
ความเห็นส่วนตัวนะคะนี่ความเห็นส่วนตัวเอ
อันแรก้
ย
โบริบบิ้นใดๆ ก็มานะปีเนี้ย
ของเราอะเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมานานแล้ว เราทำนานแล้วมันน่าจะมาพร้อมกับ Y2K ใช่
เทรนด์นี้เป็นเทรนด์ที่แล้วว่าแบรนด์ mass อะเอามาทำมากยิ่งขึ้นละกัน แบบว่าเอามาทำให้เป็นโบพรินท์เอามาทำใส่บนนู้นบนนี้อะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น แต่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นเทรนด์ที่เข้าถึงง่ายอะแล้วก็เข้าได้หลายอายุด้วย
เข้าถึงง่าย เพราะว่าเหมือนแค่เป็นโบอะก็อย่างที่เรารู้กันโบก็คือน่ารักตะมูตะมีเทรนนี้อินไหมคะ เราอินค่ะ <laughs>
เธออินแล้วเธอใช้ยังไง
เราอินแต่ส่วนใหญ่อะเราจะเลือกเป็นอยู่ใน item feel แบบแบรนด์กันนี้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบ
เธอชอบเป็นโบจริงหรือเป็นรูปโบ
ชอบเป็นโบจริงส่วนตัวเราชอบเป็นโบจริง
ไอโบที่แบบผูกตามเสื้อน่ารักแต่ว่าแม้แต่ว่าแบบลายโบที่เป็นแบบลายเล็บลายอะไรอย่างเงี้ยคือมาหมดเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้เอามาทำให้มันน่ารักอย่างเดียวแต่ว่าเอามาทำให้มันดูแบบเปรี้ยวๆเก๋ๆมากยิ่งขึ้นด้วยการแบบเล่นกับรูปทรงเอยเล่นกับสีเอยเล่นกับฟอร์มของโบว่าเป็นโบหยิกหยักเป็นโบอะไรยังไงหรือว่าแม้แต่แบบต่างหูที่เป็นโบอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารัก
แบบว่าผูกอะใช่ใช่ใช่ ต่างหู เรามีต่างหูโบ
ของ
ยาวิส
ของฉันก็มี
ใช่มียาวิส
คอลเลกชันพาโอลี
แต่ว่าเราใช้เทรนเนี้ยกับผมเวลาถ่ายแบบเยอะแบบผูกริบบิ้นผมอะไรอย่างเงี้ยผูกแบบกระจายกระจาย
ใช่ก็น่ารักเอามาใช้ได้หลากหลายรูปแบบ Baggy jeans
Baggy jeans อินค่ะ
ถ้าเป็นที่มาปีเนี้ยคือต้องเป็นเอวต่ำปะ
ต้องเป็นเอวต่ำแต่เราก็จะใส่ baggy jeans ที่เป็นเอวสูงอยู่ดีเพราะว่าเราไม่มั่นใจกับเอวต่ำแต่หมายถึงว่าทรงอะทรงความ baggy ความกองกองความขาใหญ่ๆอะไรเงี้ยเราอินค่ะ
คือเรารู้สึกว่าปีนี้มันเป็นการ transition มาสู่เอวต่ำแบบเป็นทางการ อย่างปีก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแบบ
เป็นทางการ
Y2K ที่เอวต่ำแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็น everyone ที่เอวต่ำ
everyone เอวต่ำ
แต่ว่าสำหรับเราเองเราก็เป็นคนที่ไม่มั่นใจในพุงหมาน้อยของเราเหมือนกันเรารู้สึกว่าพอเป็นเอวต่ำแล้วมันจะยิ่งไฮไลท์ส่วนหน้าท้องตรงนั้นของเรา
ถูกต้อง
ซึ่งเราอะเหมือนเฟิร์นตรงที่ว่าอิงรูปทรงที่มันอาจจะ trendy แต่ว่า
Baggy ใช่ใช่
เราก็เลือกขนาดเอวที่มันแบบเหมาะกับรูปร่างเราและเรามั่นใจละกัน
เอาแค่กลิ่นอายก็พอ
จริงที่สำคัญที่สุดคือเราใส่แล้วมั่นใจเหมาะกับรูปร่างของเราใส่แล้วมันไฮไลท์จุดเด่น แล้วก็หลบจุดด้อยของเรา baggy jeans สำหรับเรารูปร่างเราไม่ค่อยเหมาะของเราอะ
ใส่แล้วอาจจะยิ่งตัวเล็ก
ทรงแบบใหญ่ๆหน่อยได้แต่ห้ามกองเลย ไปลองดูที่ช็อปไม่แนะนำให้ออนไลน์ช็อปเลยอะไรที่เราอยากลองใหม่ไปลองหน้างานแล้วแบบเฮ้ยเดินหมุนๆได้ไหม
ได้ไหมใช้ชีวิตได้ไหม
รอดไม่รอด อย่าเข้าข้างตัวเองเกินไป <laughs> ดูด้วยความเป็นจริง เพราะว่าเราไม่อยากจะซื้อมาแล้วแบบเอ๊ะให้มันนอนอยู่ในตู้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นแต่ว่า
สรุปก็คืออินไหมคะ
สำหรับเราเราชอบแต่เราอาจจะไม่ได้ใส่เอง
โอเคก็คืออยากจะอินแต่อินไม่ได้
<laughs> แล้วเธอ
อินค่ะ
ติ๊ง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 อย่าง baggy jeans ของอาเมเราว่าทำสวยที่เราเห็นนะ ของเธอมีแบรนด์ในใจไหม
ไม่มีของเรา baggy jeans เวลาเราเลือกอะเราแค่เลือกสิ่งที่ใหญ่กว่าไซส์ตัวเองและเอามาใส่
แล้วมันก็เอามาแบบ match กับหลายเทรนด์ได้ด้วยเราว่าแบบมันใส่กับ
ใช่ใส่เสื้อเชิ้ตใส่เสื้อ crop เนี่ยอย่างใส่กับสูทก็ดีใช่ค่ะ
เอวลอยก็ได้ เสื้อไหล่ปาดอ่ะปีนี้เราว่าแต่จริงๆมันก็เป็น
เสื้อไหล่ปาด
item คลาสสิกอยู่นะเสื้อไหล่ปาดเธอว่าไง
เพิ่งใส่วันก่อนอินอยู่แล้ว เพิ่งใส่
เราว่าเสื้อไหล่ปาดเป็นอะไรที่ผู้หญิงคนไหนใส่ก็สวย
เพราะว่ามันดูแบบอกผายไหล่ผึ่งไง
มันไฮไลท์ตรงนี้โดยที่ว่าถ้าเราเลือกเป็นแขนยาวอ่ะมันดูแบบเรียบร้อยมากเลยแต่มันเปิดในจุดที่มันสวยอ่ะ
ใช่ แล้วมันก็ไม่ได้ดูโป๊ขนาดนั้น
ใช่ใช่โชว์ผิวแบบดูดีดูแพง
ของเราเราอินเพราะว่าเราเป็นคนไหล่กว้าง แล้วมันเป็นเสื้อที่โชว์เนื้อหนังมังสาที่ดูไม่โป๊
อ่าอ่า
เพราะมันก็เป็นไหล่อย่างนี้อ่ะก็โชว์เห็นแค่นี้ไม่ได้ดูโป๊ไม่ได้ดูตัวใหญ่ไม่ได้ดูตัวเล็กมันดูแบบมันดูสมส่วน
อ่า อ่า อ่า
แล้วรู้สึกว่าเสื้อเนี้ยมันใส่ได้ทุกโอกาสเหมือนกันนะหมายถึงว่าใส่
อืม
everyday ก็ไม่ได้ดูโป๊ไปใส่ไปงานก็ได้อยู่ที่แบบเลือกผ้าเลือกอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่สำหรับเราเรารู้สึกว่าเป็นชุดที่ใส่แล้วแบบมันดู glam เลยแล้วก็มีทั้ง
อืม
option แพง option ถูกเฮ้ยแบบแบรนด์ที่แบบราคาน่ารักแต่แบบทำเสื้อทรงนี้ออกมาใครที่ไม่เคยมีเสื้อทรงนี้นะแนะนำให้ไปโดนสักตัวมันใส่แล้วมันจะติดใจแต่สำหรับผู้หญิงที่ขับรถเองคนเดียวและต้องหยิบบัตรจอดรถ
อืม อืม ลอง แต่ โชว์เกินมันก็จะอึดอัดนิดนึง
มันก็เอาไปไม่ถึง เฮ้ยฉันว่า
Dress over pants นะคะ
<laughs> ยืน ยืน
Dress over
เดี๋ยวอินเสิร์ตรูป
pants อินมากๆค่ะอินมากๆเลย
อินยังไง เห็นมาจากไหนมี inspiration อะไรไง
เห็นมาจากเหล่า influ สายโคเปนเฮเกนนะคะเขาชอบใส่
อืม อืม
layer เขาชอบเอาเดรสพองๆมาใส่กับกางเกงยีนเดรสว่าพองแล้วใส่กางเกงที่แบบขาบานเข้าไปอีกเรารู้สึกว่ามันสวยจังก็เลยเอามาลองใส่แต่พอมาใส่เองอะรู้สึกว่าตอบโจทย์กับตัวเองเพราะว่าอยากใส่เดรสแต่อยากกระตกกระตากไงอยากจะแบบอยากจะซนอยากจะนั่งแล้วแบบ
อืม อยากจะนั่งอะ เมื่อกี้ นี่ฉันก็ bubble skirt
ถ้าในอีกมุมหนึ่งนะ ก็คือสมมติว่ามีเดรสอยู่แล้ว แล้วก็มีกางเกงอยู่แล้ว เอามาใส่คู่กันได้ลุคใหม่
จริง นี่ก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่ชอบมาก แต่ไม่ได้ใส่บ่อยขนาดนั้น เรารู้สึกว่าเราอ่ะอาจจะเป็นคนที่เดรสไม่ได้เยอะด้วย เพราะเราเป็นคนที่แบบชอบ mix and match แล้วเรารู้สึกว่าเดรสอะพอใส่แล้วมันเป็นภาพจำเกินไปแต่อย่างที่เฟิร์นบอกเลยก็คือ
อือหือ
มันเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะเอาเดรสมาใส่ให้ไม่น่าเบื่อทำให้ดูรู้สึกอะ
ได้เป็นอีกลุคหนึ่งอืม
กลับมาสนุกอีกครั้งหนึ่งกับเดรสตัวเดิมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสำหรับเดรสที่เฟิร์นจะเอามา
ใช่
match กับลุคแบบนี้จะเป็นเดรสยังไงได้บ้าง
โอ้เราใส่หลายอย่างมาก บางทีก็เป็นเดรสแบบยาวเลย
อืม
แต่ก็กางเกงก็คือกองกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างแบบรูปตัวอย่างที่มนแปะมาก็จะเป็นแบบเกาะอก
อืมอืม
ข้างบนก็ดูแบบ girly girly ข้างล่างก็ใส่เป็นกางเกงหนังก็ได้
อืม อืมอืม อืม
ก็ดูแบบ contrast กันไปเลย
ใช่ มันเป็นลุคที่เราว่าเอา contrast มาเล่นแล้วมันจะสนุก คือมันต้องมีอะไรที่ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็เป็นอะไรที่ contrast ด้วย อย่างเช่นแบบว่า texture อาจจะไปคนละทางแต่สไตล์เดียวกัน
ใช่ อืม หรือเป็นเรื่องสีก็ได้ ขาวดำ
ใช่
น้ำเงินเหลือง
เราว่าเทรนด์เนี้ยเป็นเทรนด์ที่แบบอ่ะมันดูแบบหูต้องแฟชั่นจัดมากๆเลย แต่ลองเอาสิ่งที่มีในตู้มาใช้ดูก่อนเราว่าเทรนด์เนี้ยอย่าคิดแล้วใส่วันนั้นเลย
อืม
<laughs> ลองก่อนเผื่อมันพลาด เพราะว่าเราว่าเทรนด์เนี้ยทำไม่ดีก็พลาดเยอะ
ทำไม่ดีก็ homeless
<laughs> จริง
คือต้องพูดกันตรงๆว่าเทรนด์เนี้ยเหมือนถ้า
จริง
match ไม่ดีอ่ะมันก็จะดู homeless ได้ มันก็จะดูแปลก แต่อย่างบางคนเขาก็แต่งแปลกไปเลยแล้วเขาเอาอยู่ก็มี
ขึ้นอยู่กับเบาด้วย
ขึ้นอยู่กับความกล้า มันดูเป็นแค่เอาชิ้นสองชิ้นมาใส่โดยที่ไม่ต้องถมอะไรอ่ะแล้วดูแต่งตัวเยอะขึ้นมา
ดูแฟชั่นขึ้นมาทันที
ใช่ใช่
อันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียการแต่งตัวที่น่าลองมากเลยสำหรับปลายปี เพราะว่าปลายปีเนาะหนึ่งคืออากาศมันเย็นขึ้น มันทำให้เราแบบ layer ได้โดยที่รู้สึกว่าไม่หยาไม่ยมจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม
festive อะทุกคนรู้สึกว่ากูจะแต่งตัวยังไงก็ได้อะไรก็ได้
ยังไงก็ได้มีใครว่า
คนอื่นเขา glitter ทั้งตัวเราจะ dress over pants ก็เรื่องของเราหรือเปล่า
แต่ว่ามีลุคนึงพอดีเห็นมนใส่
อ่ะ
bubble เดรสบอลลูนแล้วใส่กางเกงทับในอีกทีนึง นี่เคยทำ
ใช่ใช่น่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารักเห็นไหมเอาของที่มีอ่ะเอามาใส่ด้วยกันก็เป็นลุคใหม่
ใช่ใช่ใช่ แต่เรื่อง proportion ก็สำคัญ คือใครที่เป็นตัวเล็กแบบเราอะเรื่องความยาวกางเกง ความยาว dress คุณต้องดูให้ดีอย่างที่เราบอก
ก็ถ้าตัวเล็กตัวเล็กต้องใส่เดรสสั้น
อ่ะแต่ว่าเราถ้า
เดรสสั้นเลย
dress ยาวโอเค กางเกงยาวหน่อยแล้วใส่ส้นสูงเอา
ก็คือต้องไปลองดูก่อน
เพราะบางทีอะในหัวเราว่าได้ แต่พอลองออกมาแล้วมันแบบ
มันไม่ได้
มันยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่เราว่ามันน่าสนุกแล้วก็แบบ
ใช่
น่าลองมากๆสำหรับทุกคนเลยละกัน
1 ใน 100
คุณพระ โอ้คุณพระ <laughs> เธอดูหรือเปล่า
ไม่ได้ดูแต่ว่าดูที่เขาตัดแล้วรู้สึกว่ายาย่าแต่งตัวเรื่องนี้น่ารักมาก
สวยมากแล้วว่าเรื่องนี้สไตลิสต์ดีมากแล้ว
สวยมาก สวยมาก สวยมาก
อันหนึ่งคือยาย่าเขาก็สวยอยู่แล้วด้วย
เหมือน all day อ่ะ
ผมเอย accessory เอยอะไร
ถุงมือ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อินไหม
ดูสดทุกตอน คือแบบเราไม่ได้ดูตั้งแต่แรก แต่ว่าตั้งแต่ EP 5 6 เป็นต้นไปคือฉันดูสดตลอด เพราะว่าฉันติดมาก เราไม่ดูซีรีส์เราไม่ดูซีรีส์จริงๆคืออ่ะปีนึงอ่ะซีรีส์เราดูประมาณ
เออไม่
3 เรื่อง ฉันเป็นคนสายสิ่งอยู่ใน YouTube ไง มันก็ต้องดูไฮไลท์หรือเปล่า แล้วบางเรื่องที่มันสนุกอะมันติดเกแล้วฉันก็คือแบบพุธพฤหัสคือแบบ2 ทุ่มคืออาบน้ำและอาบน้ำแล้วรอคุณพระ
เขาไม่ได้ตอบว่าเขาอินหรือไม่อินแต่ตอนนี้สิ่งที่เขาอธิบายทั้งหมดน่าจะชัดเจนแล้วว่าเขาอินมาก
เอ้ยแต่ว่าเราอ่ะ <laughs> คือเราอะไม่ได้เป็นสาย Instagrammer ที่แบบเราจะต้องแบบไปแต่งตัวเป็นอนงไปเดินเมืองเก่าอะไรแบบนั้น
อ่ะฮะ
แต่เรารู้สึกว่าเราอ่ะอินกับละครแล้วเราก็รู้สึก appreciate styling ในเรื่องมากๆเลยว่าแบบว่า
อืม styling ดีสวยมาก
สวยแล้วมันก็ให้ไอเดียเราในเรื่องของแบบ silhouette หรือว่าเดรสต่างๆ ว่าเฮ้ย shape แบบนี้เอามาลองใส่น่าจะสวยนะหรือว่าเฮ้ยคอปาดเฮ้ยหรือว่าการทำผมอะไรเงี้ยเราว่ามันมีหลาย
อืม
styling element ในเรื่องหนึ่งในร้อยที่แบบเรารู้สึกว่ามันเอามาประยุกต์กับการแต่งตัวในยุคปัจจุบันได้
อืม
แล้วก็แบบมันสวยอะเธออะ
ไม่ได้ดูแต่ว่ามันดังมากจนแบบมันก็ต้องผ่านสายตามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นี่ดูพวกที่เป็นแบบว่าเขาตัดมาแล้วว่าใส่ลุคอะไรบ้างเพราะว่าเวลาละครอ่ะเขาจะมีเหมือนวัน
อืม
fitting ชุดแต่ละชุดก็แบบเออเห็นแล้วเขารู้สึกว่าเหมือนเขาอ่ะเอาความชุดสมัยก่อนไปยุกกับแบบชุดฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันสวยมันดูแบบคนถึงแต่งตามเยอะเพราะว่ามันแต่งตามได้จริงแล้วมันก็น่ารักมันดูสวยเราอ่ะอินเราชอบที่ชุดแต่ว่าถ้าละครอ่ะยังไม่ได้ดู
อืม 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 เธอไปดูย้อนได้ใน Netflix มันสนุกมาก ยาย่าสวยมาก
ยาย่าสวยยาย่าเรื่องนี้สวยมาก
ยาย่าสวยมาก หนึ่งคือเราว่ามันปลุกกระแสเสื้อผ้าวินเทจเดรสวินเทจด้วย
อืม
คือถ้าเธอขับรถผ่านพระนครตอนเนี้ยค่ะ คือคุณแบบว่าอนงเต็มไปหมดเลย เข้าใจปะแต่ว่าเรายังไม่ได้ไอ้นี่ขนาดนี้
อืม
เรารู้สึกว่าแบบว่าเออเราถ้ามีโอกาสก็น่าจะโอเค แต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบเราได้inspiration แล้วกันในการที่แบบเอ้ยลูกไม้ลุคนี้ก็สวยดีเนาะ
อืม
หรือว่าเออทำผมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เราว่าเออน่าจะได้เอามาใช้ปลายปี
อื
ว่าแบบ
ม
วันไหนที่เรามีโอกาสที่ธีมอะไรประมาณนี้อะไรอย่างนี้
อยากจะติดหวาน น่ารัก
Blokecore outfits เป็นแบบว่าติดเท่
น่ารัก อืม
สายสปอร์ต
อันนี้เราไม่อิน
เอ๊ะ ครั้งที่แล้วเหมือนเรามีทำอะไรคล้ายๆแนวนี้
อันครั้งที่แล้วเป็น Adidas
Adidas ปะ เออ
Adidas Track Pants แต่ว่าอันเนี้ยเป็น feel เสื้อบอลซึ่งเราอะไม่อินสำหรับเราอะมันรู้สึกว่าสปอร์ตไปเหมือนออกมาจากสนามเกินไปคนอื่นแต่งอาจจะดูเก๋เราอะเคยลองแล้วแต่งแล้วแบบว่า
เออ จริง เหมือนเอาเสื้อพ่อมาใส่
ใช่เหมือนเอาเสื้อน้องชายไม่ใช่เสื้อแฟนด้วยเหมือนเอาเสื้อน้องชายเสื้อพ่อมาใส่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่เข้ากับเราเออเราก็เลยไม่อิน
เอ อ แต่บางคนเขาเอามาใส่กับกางเกงขาสั้นลูกไม้กระโปรงลูกไม้เป็นชั้นๆก็สวย
คือบางคนใส่แล้วน่ารักแต่มันดันไม่ใช่เราไงเราก็เลยไม่รับเทรนด์นี้เข้าตัว
อืมอืม ไม่เหมือนกันส่วนตัวเราชอบอะไรที่แบบออกไปแนวคลาสสิกนิดนึง
อืม อืม
หรือว่าดู elegant หน่อย อันเนี้ยเรารู้สึกว่าอันนี้ยังไม่ค่อยตอบโจทย์เรา อาจจะเป็นเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่ตัวเล็กและหน้าดูเด็กอยู่แล้ว
อืม
เออฉะนั้นอะสไตล์อะไรที่จะทำให้เราดูเด็กลงไปอีกอะ
อืมก็จะข้าม
เออเราก็จะข้าม เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบ
อืม
เราควรจะอยู่สนามแบดไหมตอนนี้ <laughs> อะไรเวนั้น
เออแต่อันนี้เราก็ไม่ได้เหมือนกัน
ข้าม
มันดูเป็นออกกำลังกายจริงๆอะของเราอะ
ข้ามค่ะ Pop of Red
อยู่แล้ว เราอินเพราะว่าสีแดงอ่ะมันเป็นสีที่เราใส่แล้วขึ้น
อ่า
คือไม่ว่าจะแดงเฉดไหนเราใส่แล้วขึ้นเพราะฉะนั้นเทรนด์เนี้ยเรารับ
ฉันจะบอกว่าปกติฉันไม่ใส่แดงเฉดนี้เลย แต่ว่า <laughs> ปีนี้มันมาจริงๆ คือฉันอะใส่แดง <laughs> มันแอบตรุษจีนอะฉันบอกเลย
ถึงเราถอดแว่นให้ดูความหมวยอ่ะ
ปีนี้เรารู้สึกว่าแบบบางช่วงเราเบื่อเบื่อกับตู้เสื้อผ้าตัวเองมากจนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยลองอะไรใหม่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างจริงๆ ครั้งที่แล้วอะที่เราถ่ายกันอะฉันก็ใส่เสื้อตัวนี้นะแต่อีกสีหนึ่ง
ใช่แต่อีกสีหนึ่ง
เออใช่แล้วเขาออกสีแดงมาเสื้อตัวนี้ก็คือไม่ต้องรีดซักปุ๊บ
ไม่ต้องรีดสะบัดสะบัด
ใส่ได้เลย เป็นเสื้อที่แบบเฮ้ยต้องมีทุกบ้านบอกเลยจริงๆ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใน description box สีม่วงอ่อนก็น่ารัก
สีม่วงอ่ะสวยสีม่วงทุกสีใส่ได้
แล้วว่า accessory สีแดงคือเลิศแบบว่ากระเป๋าแดงรองเท้าแดงโบแดง
ลง ใช่ กระเป๋ากับรองเท้าแดง โบแดงอาจจะยังไม่เคยลองแต่ว่าก็คิดว่าน่ารักเหมือนกัน
คาดผมแดง เออเออ
แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าที่มาเรารู้สึกว่าช่วงเนี้ยมันเป็นแดงผสมสีอื่นอะแล้วค่อนข้างฮิตหมายถึงว่าแดงเทา
อื
แดงน้ำตาล
ม
มีฝรั่งใส่แดงน้ำเงิน
ได้เหรอ
เขาใส่เราได้แต่ยังไม่เคยลองเหมือนกันแดงเทาก็มีความแบบ
เลิศเหรอ
winter อันนี้ winter แล้วไงแดงเทาก็ได้แดงน้ำตาลเห็นไหมเมื่อกี้เพิ่งพูดแดงน้ำตาลอ่ะได้
เราว่ามันก็เลิศนะฉันน่ะไม่เคยหยิบแดงกับน้ำตาลมา match กันแต่มันก็ได้อยู่ฉันว่า
มันได้ชัดเลยว่าเราสองคนอิน
เออ แต่ฉันว่า
กับสีแดง
เวสแดงสวยนะ
เวทแดงสวยแต่พอมันอยู่เมืองไทยไง
อ่ะเราก็ต้องฝืนดิ เฮ้ยเราสายแฟร์เราต้องฝืนหน่อย อากาศจะมายังไงก็ใจมันหนาว มันก็หนาวได้
ลองดูลองดู
เออ
ลองดูแล้วค่อยถอดระหว่างวัน
เธอมีเทรนด์อะไรไหมที่เธอรอจะใส่ในหน้าหนาวนี้
รู้สึกว่าเราอยากใส่ trench coat
อ่า
หมายถึงว่าก่อนหน้านี้เห็นรูปที่เขา layer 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 trench coat ทับไอเนี้ยอยากทำแต่ว่ายังไม่มีทริปที่แบบหนาวพอจะใส่
อื ม
trench coat
Bermuda shorts เราว่าอันนี้ก็มา2 ปีแล้ว
มาสักพักแล้ว
เออเออแต่ว่าแบบคนไทยอาจจะเพิ่งมาใส่กันจริงจังปีนี้เราว่า
แต่ว่า ใช่เราอินอยู่แล้ว
อืม อืม
ต้องเป็นทรงนี้ที่เป็นเอวสูงนะคือก่อนหน้านี้มันจะฮิตในเอวต่ำแล้วอยู่ก็อ่ะเริ่มขึ้นมามีความ
อืม อืม อืม
classy มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราคิดเพราะเรารู้สึกว่ามันทำให้ขาดูยาวขึ้นในเฉพาะบางคนนะอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่ใส่ทรงนี้แล้วดูขายาวขึ้น
อืม อืม อืมอืมเรารู้สึกว่า Bermuda shorts การเลือกให้เหมาะกับรูปร่างตัวเองสำคัญมาก อย่างแรกเลยคืออ่ะเอวสูงแค่ไหน
เอว
อย่างที่สองคือยาวแค่ไหน
ความยาว ใช่
คนที่ตัวเล็กมากๆเหมือนเราถ้าเลยเข่าไปเยอะๆแอบไม่รอดแอบไม่รอดใช่
ไม่ได้ไม่รอดตัน
คนที่สูงก็อาจจะได้เปรียบนิดนึง ก็เราว่าต้องเลือกทรง เลือกความยาวเลือกสีให้เหมาะกับตัวเอง
เลือกสี เลือกท่อนบนด้วย
ใช่ใช่ใช่แต่เราว่าลุคเนี้ยมีความวินเทจ
อืม
มีความติดแบบเป็นวินเทจ soccer mom ที่แบบดูแบบเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยเออเราว่ามันเป็นเทรนด์ที่เอามาแต่งให้ดูเป็นแบบลุคที่มันดูแพงได้ดี
มันดูคลาสสิกแต่มันเป็นคลาสสิกที่ยังมีความชิลกว่า
ใช่
ไม่ได้ดูแบบทางการขนาดนั้นด้วยความที่มันแบบสั้นเห็นเนื้อขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืมแล้วก็ dress up dress down ได้ dress down แต่งให้ casual ใส่กับเสื้อยืด tank top อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่าใส่ให้มันดูแบบ
ใส่สูทใส่ blazer
ใช่ ให้มันดูทางการขึ้น หรือว่าให้ดูเก๋แฟชั่นอะไรเงี้ยก็ทำได้เช่นกันแบบใส่เสื้อเชิ้ตใส่ accessory อะไรแบบเนี้ย bandana
ฮ่าฮ่า ไม่ได้เพราะเทรนเพราะอะไร เพราะว่าไม่ได้สระผม
เป็นแบบว่า bad hair day option ที่ดี วันไหนคุณไม่ได้สระผม วันไหนคุณแบบจัดมันไม่ได
เออ มัน้ไม่ได้
อ่ะ
มันรีบแล้วว่า มันรีบแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ย ใช้เทรนเนี้ย เพราะว่าเราผมร่วงเราไม่มั่นใจ
อ่า
ก็เลยโพกปิดไปเลย
ก็เลิศนะเราว่าถือเป็น option ที่แบบเก๋ด้วยแล้วก็
มันเป็นเทรนง่ายๆที่ทำให้เหมือนเราแต่งตัวจัดขึ้นอะ
อ่าเพิ่มลูกเล่น
เออเหมือนสมมติแต่งตัว เหมือนเดิมแหละ แต่เพิ่มโพกผ้า
เออเออเออแฟชั่นเออเออ
อยู่ๆก็แบบเฮ้ยแฟชั่น อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อีกเทรนด์หนึ่งที่ผ้าโพกกำลังมาก็คือโพกทับหมวกอีกที่หนึ่ง <laughs> เธอคิดว่ายังไง
ขออนุญาตออกตัวนะคะ เป็นคนหน้ายาว
เออ
ทำแล้วอ่ะ
ไม่รอดเหรอ
มันไม่รอด เพราะฉะนั้นจะทำอะไรลองลองก่อนก็ได้ เออ แต่ว่าอีกเทรนด์หนึ่งที่กำลังมาเลยมั่นใจมั่นใจมากคือ เอาผ้าเนี้ยแหละค่ะ มาผูกเอว
อืมอ่ะสวยสวยสวยเก๋
หมายถึงว่าสมมติใส่เดรสใช่ไหมแล้วก็เอาผ้าเนี้ยแหละค่ะมาผูกเอว หรือใส่สูทแล้วก็ผูกทับอีกทีนึงใช่
อืม อ่า อ่าอันนี้เห็นจาก influ ต่างประเทศเราเหมือนกัน
ใช่ใช่เขาเริ่มแล้วเขาเริ่มแล้ว
อ่า
บางคนก็คือโพกทั้งหัวโพกทั้งเอวไปเลย ก็น่ารัก
ต้องดู
ต้องแล้วแต่การ match ด้วย
ความสามารถในการ match ของตัวเอง
ใช่แล้วแต่การ match ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่งั้นก็จะ homeless ได้
ถูกต้อง แต่ก็กลายเป็นว่าเออสมมติตอนนี้มันไม่ได้เทรนโพกหัวแล้ว เก็บผ้านั้นแหละค่ะ มาโพกอันอื่น
ใช่หรือว่าอ่ะพันคอเป็นอนงก็ยังได้อยู่
อ่ะเห็นไหมมันลิงก์กันอยู่ผ้าผืนเดียวได้หลายเทรน
เออเออ stripe โปโลอ่ะหลายแบรนด์ทำนะสิ้นปีนี้
อินมากก่อนหน้านี้
เออ
เราอินมาก
เออ
แต่เราจะชอบเป็นสีแบบสีป๊อปๆหน่อยหมายถึงว่าชมพูน้ำตาลขาว
เธอช็อปมาจากไหนตอนนั้น
แอบส้มแต่ว่ามันสวยมาก
อืม
แล้วก็เป็นเทรนด์ที่ถ้าเป็นลูกค้าที่เราต้อง match look ให้อะเราใช้เทรนด์เนี้ยมาก่อนหน้านี้ประมาณแบบ 4-5 เดือนที่แล้ว
อื
เป็นโปโลลายทาง
ม
แล้วก็อาจจะใส่ข้างในเป็นโปโลขาว เอ๊ะแบบถกให้มันเห็นว่าแบบมี layer หน่อย
อืม
น่ารักมีความ preppy แต่แต่งดีๆ มันเหมือนป๊าป๊าอยู่
คือเราคิดว่าแล้วแต่การ match ด้วยแล้วก็ทรง
ใช่ไงถึงบอกว่าแต่งดี
เราว่าทรงที่ทำให้มันไม่ดูไอ้นี่มากคือทรงที่แบบ oversize แต่สั้นหน่อย
ๆใช่ อืม
คือของ Maison Keeps ที่เราเพิ่งได้มา มันก็จะเป็นแบบคือ
อืมอืม
oversize หน่อยแต่ว่ามันไม่ได้ oversize ยาวไง เป็น oversize ที่แบบสั้นๆ
อืม
แล้วเราว่ามันเป็นทรงที่ดู modern มากขึ้น แล้วก็การเลือกสีก็สำคัญ
ใช่
สีบานก็เออสีก็คือเป็น daddy จริง
อยู่ที่การ match ด้วยต้อง match ให้มันแตกต่างกันนิดนึง ไม่ใช่แบบว่า เอ้ย ให้มันเป็นโอสคูล OG ไปซะหมดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
ฉันว่าแล้ว รอบที่แล้วมีหมีเนย
เพลงขึ้นมาในหัวเลยอะ
รอบนี้มีหมาหมามาหมูเด้งไปเลย
ต่อดีต่อดี
มามามาหมู พอ อันเนี้ยตอนแรกนะคะ ไม่ได้อินจนกระทั่งเจอรูปเนี้ย รูปเนี้ยเลยอะแล้วก็แบบ
เกาคางเนี่ยเหรอ
เออฮิปโปโปมันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตอนแรกรู้สึกว่าหมูแดงหมูแดงนี่มาจากไหนเหรอเพราะว่าได้ยินครั้งแรกอะได้ยินจากฝรั่งหมูแดงอะไรวะนี่เป็นภาษาไทยหรือเปล่ามาฝรั่งมาดูหมูเด้ง
มันเป็นไวรัลมากเลยนะ ไม่รอบก่อนอะหมีเนยอะก็ว่าสุดๆแล้วนะรอบนี้คือไปไกลมาก
แกหมูเด้งอินเตอร์มาก beauty blogger ต่างประเทศแต่งหน้าตามหมูเด้ง
แล้วเหมือนมาก เราเหมือนมากคนที่เป็น skinhead ใช่ปะ เราเหมือนมากคือแบบคนนี้คือไปไกลมากๆแม้กระทั่งเพลงอะไรก็ไม่รู้คือแบบเต็มไปหมดแต่ถามว่าน่ารักไหมน่ารักนะ
เพลงหมูเด้งคือแบบ ติดหูมาก
ชอบดูในคลิปแต่คิดว่าอาจจะไม่ได้ไปดูของจริงเพราะอาจจะไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นไง
ตัวจริงเพราะว่าแบบ กระแสออนไลน์มันแบบไปได้ขนาดเนี้ยเนาะ
มี channel หนึ่งเขาเป็นแบบว่านักดูดวงโหราศาสตร์อะไรก็ไม่รู้เขาเอาดวงยายหมูเด้งอะมาดูถ้าเปรียบเทียบเป็นคนนะคือคนที่แบบเกิดมาแล้วทุกอย่างจังหวะชีวิตดีไปหมดเหมือนถ้าเป็นคนก็คือคุณหนูท่านหนึ่งอะที่ไม่ต้องทำอะไรอะ
โอ้ย
เขาเป็นขนาดนั้นเลยคุณหมูเด้งอะ
แล้วใครจะไปคิดว่าแบบมันไม่ต้องเป็นคนก็ได้ที่จะไวรัล
ใช่แล้วไวรัลแบบไปหมดไปทุกวงการ
ฉันชอบที่เป็นชื่อไทยไม่ใช่แบบโทมัสอะไรแบบนี้มันเป็นแบบหมูเด้งอะ
เออ หมูเด้งอะ
<laughs> มันเลิศอะ
เก่งอะคุณเบนซ์เก่งคนที่ดูแลอะ
คุณเบนคือคนถ่ายปะ
ใช่
จบคลิปนี้ได้แบบใจฟูมากเลยฉันชอบอันเนี้ยเลขาเป็นคนเสนอมานะใครที่เป็น FC หมูเด้งนะคะก็คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างได้นะมาเมาส์มอยได้ใครที่ชอบคลิปแบบว่า react trend ประมาณนี้นะคะคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์บอกกันมานะพวกเราจะได้รู้แล้วก็พวกเราจะได้มาทำ EP 3 ใครที่อยากได้วราชยากลับมาคอมเมนต์ค่ะฝากช่องทางฝากอะไรใดๆให้ฝาก
ก็ฝาก Instagram ค่ะ Instagram นะคะก็ search ง่ายๆ VARACH มี Instagram กับ TikTok ด้วยอาจจะมีอะไรมาเรื่อยๆนะคะก็เป็น VARACH แล้วก็มี C ด้วยเพราะว่าบังเอิญว่าตอนนั้นทำวันรัดแล้วมันมีคนใช้ไปแล้ว
ก็ขอบคุณเฟิร์นมากๆที่มาจอยกัน
ค่ะ
EP นี้สนุกเหมือนเคยนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะตั้งใจมาทำกันมากๆเลยแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ